ดวงรายเดือน ของคนเกิดปีมะโรง ประจำเดือนตุลาคม 2562 ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน โปรดกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีมะโรงในเดือนนี้ กลับมามัวหมองตกต่ำลง เนื่องจากมีดาวอัปมงคลเข้ามาครอบงำ ส่งผลให้การงานติดขัดหยุดชะงัก จิตใจหดหู่ตึงเครียด ดังนั้นต้องพยายามทำใจให้เข้มแข็ง แล้วปลอบใจตัวเอง ว่าฤดูกาลยังเปลี่ยนแปลง โชคชะตาคนย่อมเปลี่ยนตาม ฉะนั้นจงอย่าวิตกกังวล ให้มันมากจนเกินไปนัก ดวงด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้ดวงโชคลาภถูกทำลายเสียหาย จึงไม่ควรลงทุนหรือเก็งกำไร จะได้ไม่เกิดการเสียทรัพย์ จนต้องเสียใจในภายหลัง ส่วนลาภลอยก็ไม่มีเช่นกัน ดังนั้นควรละเว้นการเล่นพนันเสี่ยงโชคจะดีกว่า มิเช่นนั้นท่านอาจจะต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก จนทำให้การเงินติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลังได้ ดวงด้านการงาน ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือการทำงาน หากประสบกับอุปสรรคปัญหา ต้องแก้ไขอย่างรอบคอบและมีสติ อย่าทำอะไรวู่วาม ใช้อารมณ์เป็นอันขาด เพราะต้องรู้จักรุกและตั้งรับอย่างเหมาะสม อย่าดันทุลังทำสิ่งที่เป็นไปได้ยาก เพราะผลลัพธ์ที่ได้ย่อมไม่ดีแน่ สิ่งสำคัญคือต้องมีสติ และตระหนักรู้ไว้ว่า ผู้ที่รู้จักการวางแผนไว้ล่วงหน้า ย่อมมีโอกาสได้รับชัยชนะมากกว่าเสมอ ดวงด้านความรัก ช่วงนี้อาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาผูกมิตรไมตรี แต่ก็เป็นเพียงการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ไม่นอน ดังนั้นก็ควรถนอมใจตัวเองไว้บ้าง เพื่อหากผิดหวัง จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ ดวงด้านสุขภาพ ช่วงนี้ไม่ค่อยดี เนื่องจากมีความเครียด ความกังวลจากเรื่องงานที่มีปัญหา จึงทำให้นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้ร่างกายอ่อนล้า ภูมิต้านทานโรคก็อ่อนแอลง จึงต้องใส่ใจดูแลสุขภาพให้ดีเป็นพิเศษ อย่าให้เกิดเจ็บป่วยขึ้นมา มิฉะนั้นสถานการณ์ต่างๆ ก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก นี่คือดวงด้านการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพ ประจำเดือนตุลาคม 2562 ของท่าน ขอบคุณที่รับชม ช่องธรรมะสบายใจ 888